ปล้นทอง ยี่สิบสี่ บาท แล้วทำตกผิดพลาดไปหมดเลย เขาทำบาปไม่ขึ้น หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของร้าน หรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมมันถึงพลาดไปหมดเลยแบบนี้ ผมถามหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ได้ไหม
ดนดาล
ได้ถ้าท่านจะช่วยป้องกัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคืออะไรอะไรก็
อืม
อืม
เอาไม่ลง
เยี่ยงยามของสิ่งที่ดีๆดูแลรักษาและปกปักรักษาอยู่
อือ
ค่ะ
และสิ่งที่มันไม่ดีมาทำอะไรก็แต่เนี่ยก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไป
ฮึ
อืมโอ
แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ได้
้ ก็ใช่
อ่า
ผมจำเคสเคสหนึ่งได้
ค่ะ
เรื่องราวเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านพี่อีทฝ่ายไหม้หมดเลย แต่รูปภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ไหม้สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ต้อนรับเข้าสู่
ะ
The Sixth Sense Talk Talk ข้างกองนะฮะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้อยู่ประเวศ
ครับ
ประเวศแถวบ้านหนูเอง
อ่าฮะครับผมเอาใกล้บ้านเหรอ
<laughs> ไกลใกล้เลยสิบนาทีไม่ถึงด้วยเจ็ดนาที
เอาเหรอโอ้
อือหือ
ถึงว่าตีลันลาจังเลย วันนี้เนี่ยเราจะคุยเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อะไรพี่
ในหน้าข่าวปล้นทอง ยี่สิบสี่ บาท
ใช่แล้วทำตก
และทำตก
อุ้ย
คราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ก่อน
<laughs>
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปดูภาพกันครับ
ค่ะ
โอ้โห
ครับ
เป็นไงครับ
เออ
อือหือ
ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ไอ้ที่ผมขำเนี่ยคือไปปล้นทอง
ค่ะ
ครับ
เออ
มีระเบิดอยู่ในมือ
ครับ
เออ
เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นลูกบอลจุดปิงปองอ่ะเออ
ปิงปอง
ปิงปอง
ปิงปองจุดอยู่ระเบิดคามือ
โอ้โห
ดีนะมือไม่แหว่งเออ
บาดเจ็บแล้วนะ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บแล้วนะแล้วระหว่างที่ระเบิดคามือกระโดดข้ามไป
โอ้โห อือฮึ
ปืนไทยประดิษฐ์
ครับ
ค่ะ
ลั่น
โอ้โห
ดีไม่โดนคนอื่น
อ
เออ
ลั่นใส่กระจกปึ้งเสร็จแล้วปุ๊บระหว่างที่รวบทองครับ
ืม อือฮึ อ่าฮะ
สิ่งสำคัญคือกูลืมเอาหมวกลง
แล้วประเด็นกล้องอยู่ตรงนี้
กล้องอยู่ตรงหน้าเลยเห็นเสร็จแล้วกวาดทองมาได้มายี่สิบสี่
อื ม ครับ
บาท
โอ้โห
เยอะนะ
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวนะตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่
หกหมื่นหกห้าสิบ
ลองคูณซิลองคูณซิทีมงานค่าทองเท่าไหร่
ล้านห้าพี่
ได้ไปแล้วล้านห้า
โอ้โห
ไอ้ล้านห้าเนี่ยกำลังจะยัดใส่กระเป๋าครับกระโดดข้ามไปกำลังยัดใส่กระเป๋า
ครับ
ทองตก
โอ้โห
ตกหมดเลย
ตกมาเลยยี่สิบสี่บาท
ตายละมืออา
สรุปแล้วเนี่ยกูไม่ได้อะไรเลย
มืออาชีพ
โดนจับด้วย
มือก็เจ็บ
แท้
โดนจับด้วย
ปืนลั่นมือเจ็บ
ๆอือฮะ
กูเห็นหน้าอีก
อันนี้เป็นการซ้อมหรือเปล่าพี่เจเป็น
อ่ะเหมือนเป็นการซ้อมปล้น
เป็นการซ้อมปล้นหรือเปล่าคือไม่เอาทองไปไงซ้อมปล้น
อ่าฮะ นั่นน่ะสิ
เอออะไรอย่างเงี้ยทิ้งทิ้งเอาไว้ก่อนเออมา
ครับ
เขา
ซ้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาควรลาออกจากอาชีพนี้
เออ
เออ
ลืมไปหมดทุกอย่างแล้วคือผิดพลาดไปหมดเลย แล้ว
เออ
เออ
นี้ไปจับได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเป็นเอ่อร้านคาแคร์
อืม
ครับ
ก็คือเป็นลูกจ้างร้านคาแคร์ซึ่งคนปล้นเนี่ยเป็นคนเขมร
อ๋
อืม
เป็นคนกัมพูชา
อ
ใช่ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่เรากำลังจะมาคุยกันวันนี้คือเขาทำบาปไม่ขึ้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของร้านหรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรทำไมมันถึงพลาดไปหมดเลยแบบนี้
สำหรับหนูนะ
อืม
อืม
ไอ้คำว่าทำบาปไม่ขึ้นไม่น่าใช่ เพราะบาปอะมันคามือไปแล้วไง
อืม เออเออเออ
เออแต่ไอ้ส่วนที่มันรอดเนี่ยหนูมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของร้าน หรือดวงของเจ้าของร้าน
อืม อันนี้ต้องไปสัมภาษณ์ร้านทองนี้นะ
เอาจริงๆ
อ่าฮะ
ว่าเขามีพระมีอะไรแบบถึงแบบหลุด
นะ เขาเขาทำบุญอะไร
เออ
อืม
เขาไหว้อะไรบูชาสิ่งไหน
เออ
ครับ
อ่า
เออจริงๆนะ
ฮะ เอออาจารย์โอคิดว่าไง
มันอาจจะไปเลิกยามไม่ดีมั้งเจ
ไม่ได้ดูเลย
<laughs> ไม่ดูเลิก
ไม่ไม่ดูเลิกดูยามเลย
ไม่มาเรียนฮวงจุ้ยกับพี่โอไง
เออ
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 เวลาจะปล้นอะไรไม่ดูเลิกดูยามไงเกิดปัญหา
เออเวลาเขาออกศึกอ่ะเขายังดูเลิกดูยามเลย
อ่าใช่
อันนี้ปล้นนะ
เออ
อันนี้มันปล้นแล้วก็โอ้โหทองเท่าไหร่
ครับ
เออเห็นไหมเลิกยามมันก็บอกได้
เออ
อืม
นะครับคามือระเบิด
ครับ
เออปืนก็ลั่นเองเจ็บเอง
เออ
อืม
เออ
เออใส่หมวกกันน็อกปุ๊บเอาจะเอ๋โอ้โหหน้าฉันเองพอกำลังจะกลับใส่ไปแล้วใช่ไหมใส่ทองไปแล้วทองหาย
ทองไม่เข้ากระเป๋า
ทองไม่เข้ากระเป๋าลูก
ลืมเปิดซิป
อ๋อ
อ่านั่นไงเออมันซ้อมกันใช่ไหมพี่เจ
ครับ เออถ้าสมมุติเราพูดเรื่องนี้นะกับเรื่องว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อืม
ผมผมถามหน่อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เรื่องนี้มันเป็นแบบนี้ได้ไหม
ดันดาน
ได้สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวหนูนะ
เออ
หนูเคยเจอในกรณีที่แบบอะไรอันนี้อาจจะตรงกันข้ามกับไอไอไอคนนี้นิดนึงอ่ะก็คืออะไรมันก็ดีก็เฮงไปหมดเลย
ครับ
อย่างปีก่อนหนูทำบุญกฐิน
อืม อืม
อืม
แล้วก็มีเลขเลขแบบเลขแบบโง่ๆเลขนึงอ่ะที่เราก็ไม่ได้คิดจะซื้อแต่ก็อ่ะซื้อกันหมดทั้งบ้านทั้งคันทั้งบ้าน
อืม ครับครับ
เสร็จพอหวยออกถูกกันหมดเลย
อืม
แล้วแบบมันเหมือนกับว่าไอ้เลขเนี้ยมันก็มาจากกองกฐินนั่นแหละ
อืมฮึ
มันไม่รู้นะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วท่านช่วยให้มันดี มันก็จะเป็น
อืม
step ขั้นบันไดอย่างเงี้ยพี่เจ
ครับ
แต่ถ้าท่านจะช่วยป้องกัน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคืออะไรอะไรก็
อืม
อืม
เอาไม่ลง
อ่า
อืมก็อย่างที่ผมบอกเนาะก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่คุณส้มบอก
ค่ะ
บอกการเลิกยามไม่ดีอ่า <laughs> อย่างเน้นเลิกเลิกยามไม่ดี
<laughs> ก็ยังเน้นอยู่
เออ
อ่า
เออ
เลิกยามไม่ดีเพราะฉะนั้นเลิกยามเนี่ยอาจจะเป็นเลิกยามของสิ่งที่ดีๆดูแลรักษาและปกปักรักษาอยู่
อือ
ค่ะ
งั้นสิ่งที่มันไม่ดีมาทำอะไรก็แต่เนี่ยก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไป
ฮึ
อืม
อ่า
หรือหรือหรือเจ้าที่พี่เจ
เออเหมือนผีเจ้าที่อะไรเงี้ยเหรอ
เจ้าเออผีเจ้าที่ประจำประจำห้างประจำร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยไว้อะ
เออ ครับ ครับ
อ่
อ่าฮะ
เขาทำให้แบบว่าอยู่ดีระเบิดระเบิดคามือใครมันจะไปบ้าจุดระเบิดแล้วถือไว้อะ
า อ่า
อืม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เออ
แสดงว่าเจ้าที่ที่นี่นะ
เจ้าที่ที่นี่แบ
อืม
ดีนะ
บดีนะ
อืมดีดีดี
ต้องไหว้นะ
ครับผมเปิดอ่านเจอ
ค่ะ
อ่า
เรื่องหนึ่งคือผมเคยไปสัมภาษณ์ที่วัดหน้าพระเมรุ
ค่ะ
อือฮึ
วัดหน้าพระเมรุเนี่ยตอนนั้นพระเจ้าอรองพญา
ค่ะ
จำได้ไหม
อืม
อ่า
ที่มาล้อม เกาะอยุธยาอยู่
อ่า
ครับ
แล้วก็อยู่ที่หน้าวัดหน้าพระเมรุตั้งป้อมใหญ่เลยแล้วก็มีการจุด ปืนใหญ่
อือฮึ
และระหว่างที่จุดปืนใหญ่แตกบึ้ม
อืมระเบิดใส่ตัว
อืม
ระเบิดใส่ตัวแล้วเขาก็เลยบอกว่าเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์ของ
อืม
พระประธาน
พระในพระอุโบสถ
ค่ะ
ในวัดหน้าพระเมรุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้อ
อืม ครับ
โอ่
าแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ได้
้ ก็ใช่ก็เป็น
อ่า
ต้องไปดูนะต้องไปดูนะ
ไปได้ เนาะ
ไปดูนะว่าเขามีอะไรดี
ใช่ค่ะ
อ่า
ที่ร้านทองแห่งนี้
<laughs> จริงๆนะ
อ่าฮะ
หลักๆเจ้าที่เนี่ยเจ้าที่ก่อนแหละ
เจ้าที่อ่ะเจ้าที่
เออ
อืม
ดีมากหนูว่า
ใช่ไหมเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคุณจะมาถืออาวุธปืนเข้ามาในห้างฉันได้ยังไง
อ่าฮะ
ใช่
เออจะจะจุดระเบิดด้วยหรอกูระเบิดใส่มือแม่งเลยอ่า
อ่า
เออ
พอมันจะยิงปืนกูไม่ให้มึงยิงให้มึงยิงใส่กระจก
อือ
ให้มึง
เออ
ฮึ
ตกใจว่าปืนลั่นเว้ย
อ่า
เออ
เออแล้วสุดท้ายเห็นไหมไม่มีใครบาดเจ็บด้วย
ครับ
ค่ะ
มึงจะเอาทองของลูกค้ากูไปได้ยังไงเจ้าที่บอก
เออ
อ่า
กูปัดออกเออ
อ่านี่จริง
เออตกหมดเลย
อันนี้ผมเอออันนี้ผมเลอะเทอะนะ
จริงๆเจ้าที่ที่นี่น่าจะเรียนเกี่ยวกับไอ้นี่มายุทธวิธีมาแต่ก็การลง
อ่าการลบ
การ
การป้องกัน
<laughs> การป้องกันมา
การป้องกัน
อ่าฮะสรุปแล้วเรื่องนี้
<laughs>
ถ้าสมมติบอกว่าดวงไม่ดีล่ะอ่ะ
โอ้โหดวงไม่ดีเหรอก็มีส่วนก็ได้แหละทุกอย่างโอ้โหองค์ประกอบหลายอย่างนะ
มันก็ มันก็มัน มันก็ได้
อืม
เออ
แต่มันก็ไม่น่าจะทุกอย่างขนาดนี้ไหมพี่ก็น่าจะไม่ใช่แค่ดวงอ่ะ
องค์ประกอบหลายอย่าง อืม
อ่าฮะ
น่าจะเป็นเรื่องอื่นด้วย
แหมโดนตั้งแต่มือตั้งแต่นิ้วตั้งแต่นู่นของต่างๆอุ้ยมัน
อืม
มันเหมาะเจาะไปเนาะ
พลาดหมดใช
อืมสุดท้ายโดนจับ
เออเห่มาะเจาะไป
ครับ
เรียบร้อย
ค่ะ
ติดคุกครับไม่เหลือ
อืม
เนาะพกพาอาวุธปืนเข้าสู่ที่สาธารณะ
ค่ะ
อือฮึ
มีการยิงปืนด้วย
ครับ
อืม
โอ้โห
หนักนะ
หนักนะ
อืม
กลับกลับประเทศไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เหมา
ใช่
เรียบร้อยยาว
เห็นว่าจับได้ตอนกำลังจะข้ามกลับประเทศด้วย
เออกำลังจะกลับกัมพูชาเห็นไหมตอนสุดท้ายยังโดนจับตอนที่กำลังจะข้ามกลับประเทศอีก
พระสยามเทวาธิราชช่วยไว้
อืม
เอ้ยอันนี้ผมผมคิดเหมือนกันนะแต่
หนูเชื่อนะ
เออ
หนูเชื่อนะจริง
อือฮึ
คือกำลังมีปัญหากับบ้านเราด้วยไง
ๆเออ
ครับ
เออจัดจัดการซะ
สักหน่อย
สักหน่อย
อือฮึ
<laughs> สักดอกหนึ่ง
<laughs> จัดสักหน่อยนะ
อือฮึ
เออ
อ่าฮะซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆยังมีอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ที่เรื่องของไม่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
คอยป้องกัน
ครับ
อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นความสับเพร่าของเจ้าของคนปล้นเอง
อาจจะ อ่าฮะ
เออ
เอ่อหรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอันนี้ซึ่งก็
ค่ะ
อืม
มีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงให้ช่วยคุ้มครองป้องกัน
ครับ
อืม
ผมจำเคสเคสหนึ่งได้
ค่ะ
เรื่องราวเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านพี่อีทไฟ
อ่า
อืม
ซึ่งตอนนั้นพี่อีทไฟเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วเชื่อไหมว่าตอนไฟไหม้อ่ะ ยามเนี่ยรปภเนี่ยเขาเห็น
อืม
แล้วเชื่อไหมว่ามันเข้าบ้านไม่ได้บ้านมันล็อก
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างน่ะดลใจให้เข้าไปทางข้างหน้าต่าง
อื
อ๋อ
ม
ทะลุเข้าไปได้ พอเข้าไปอ่ะไหม้หมดเลย
อือหือ
ส่วนหนึ่งแต่รูปภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ไหม้ สวัสดีครับ ผมเจจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอนะ ผมจะให้ดูน้องๆนี่ ใช้คอมจอกี่ตัวน้อง
สองจอครับ
สองจอนะ นี่ก็จอสองจอนะฮะ รวมกับนี่ครับ เครื่องตัดขนาดใหญ่นะ กินกำลังไฟสูงมากนะฮะ แล้วก็นี่ก็สองจอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เนี่ยห้ามห้ามยุ่งใช่ไหม อันนี้อีกสองจอนะ นี่อีกสองจอ นี่อีกสองจอดูครับ คอมตัดแต่ละเครื่องของเราเนี่ยกินไฟเยอะมากนะฮะ รวมทั้งแอร์ตัวนี้นะฮะ ประมาณ สามหมื่น บี ที ยู นะ แล้วก็ออฟฟิศนี่ข้างในก็ยังมีใช้ไฟ มีตู้เย็นอีกนะครับ แล้วก็มีชั้นบนด้วยนะครับ แล้วก็นี่นี่คอมพิวเตอร์อีกเครื่องมีปริ้นตนปรินเตอร์มีครบหมดเลย แต่ผมจะให้ดูครับ ด้านนอกเนี่ยผมจะมี รถไฟฟ้ามีชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะให้ดูครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้ไฟขนาดนี้ คุณดู มิเตอร์ของเราครับ นิ่งเลยขยับจิ๊ดเดียวเห็นไหมฮะ ขยับเหมือนตัวสล็อตเดินน่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยแดดดีๆแบบนี้นะฮะ เรามาหาประโยชน์จากแสงแดดที่เราได้จากธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแดดดีเราก็ใช้ไฟฟรีนะฮะ ใครอยากใช้ไฟฟรีแบบนี้ติดต่อ Hello Solar เลย รับรองว่าคุณจะถูกใจแน่นอน จ่ายค่าไฟเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ
แผ่นทองอากงเฮ่งเจีย ฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดิน ที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงฮ่องกง โดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี และได้ทำพิธีจากศาลเจ้าโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการ ทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตา โชคดีในทุกๆเรื่อง ด้านหลังประกอบไปด้วย ยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคล จะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกัน และเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบอง อาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆ สนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่สอง ติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว
พอเข้าไปอ่ะไหม้หมดเลย
อือหือ
ส่วนหนึ่ง แต่รูปภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ไหม้
โอ้โห
มีพระล่วงลงมาคือต้องทะเลทะเลแต่นี่
อือฮึ
มองไปทางไฟมองไปทางรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า อยู่
อ
อืม
เออ
ืม
อ้าวนั่นแหละครับ
ถูกไหม
ค่ะ
สุดท้าย เสียหายไม่เยอะมาก
อืมโชคดี
อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้
อ่าปาฏิหาริย์
ใช่ใช่
อ่าฮะ
บ้านพี่นี่ที่ที่หนูเคยไปสัมผัสเนี่ยหนูรู้สึกว่าเป็นบ้านที่พลังงานดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่น
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าทางเจ้าที่ทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่เขาบูชาเนี่ย
อืม
คือแบบของดีทั้งนั้นเลยพี่อืม
ครับเดี๋ยวคุณเตรียมตัวเลยผมทักเขาไปแล้ว
ทักอะไรคะ
เขาจะตัดต้นโพใหญ่
<laughs>
และใหญ่มากหน้าอยู่ทางหน้าบ้านฝั่งเสือ
โอ้โห
แล้วผมบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดตรงเนี้ยเดี๋ยวอันตราย
ใช่
เดี๋ยวจะให้รายการไปดูหน่อย
อ่า
ไปไปช่วยดูหน่อยว่าบ้านเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อือฮึ
เออเนาะ
ได้ค่ะ
เอออันนี้เป็นวิทยาทานได้ดีนะ
ใช่
บอกเลยนะ
มันต้องมีหลายบ้านแหละ
เออ
ที่มันมีต้นไม้ขึ้นแล้วเขาแบบเอ้ยมันไม่ได้มันเกะกะมันต้องเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
อือฮึ
อ่าเพราะลักษณะแบบนี้เนี่ยละหมายถึงว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเนี่ยมีกี่ศาลเจ้าเห็นไหม
ใช่ ใช
อ่า
ที่ไฟไหม้องค์พระองค์พระประธานไม่เป็นไร
่ ค่ะ
หรือแม้แต่ที่เราไปวัดอะไรที่ทางเหนือจำได้ไหมที่โบสถ์ไหม้พระก็ไม่เป็นไร
อืม
อือฮึ
อ่าซึ่งมีหลายที่มากกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม้แต่
ครับ
พระประธานยังอยู่
อ่า
ใช่
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างยังอยู่
ครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
อ่าฮะ
อ่า
ได้ยินบ่อยมากพี่เจ
ถูกต้อง อ่าฮะเนี่ยอันนี้คือเรื่องของพลังงาน
เนาะ
อือฮึ
บารมีด้วยแหละ
อ่าฮะเคยเจอเหตุการณ์อะไรไหม
มีแต่ได้ยินข่าวนี่แหละพี่เจ
ครับ
อ่าฮะแต่ถ้าเกิดเป็นของจริงก็มีนะ
อืม
อ่าพวกอารามต่างๆต่างไฟไหม้แล้วไม่เป็นไรก็มี
ครับ
อ่าฮะเพราะว่าปาฏิหาริย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาช่วยไว้
อืม
อ่ารูปปั้นเทวรูปของสำคัญน่ะยังอยู่
ครับ
อ่าฮะแต่ส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับหมด
เคยมีลูกค้าหนูมาเล่า
อืม
บอกอากงอ่ะมาเป็นองค์เลย
อือฮึ
ช่วยกันไว้อย่างนี้ให้รถอีกคันนึงอ่ะ
อ่า อ่า
ชนแต่ไม่แรงทั้งที่แรงอัดมามันควรจะแรงกว่านั้น
เหรอเคยเจอเหรอ
ว่าผมเจอเลยครับ
เหรอเจออะไร
ใช่อากงงานเกม
แต่งตัวเป็นมาสคอต
มัดก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อผมเห็นรูปอยู่เออเอออ่าฮะอ่าฮะซึ่งหลายๆคนก็จะเจอโกงเฮ่งเจียเยอะ
อ๋อ
อืม
มากหรือถ้าสมมุติคนที่เขานับถือเขาเรียกอะไรอ่าป้ากวนอู
ใช
อือ่หือ
ก็เจอป้ามาช่วยดันช่วยนู่นนี่หรือคนที่นับถือพระโพธิสัตว์อันนี้เจอเยอะมาก
ใช่ค่ะ เจ้าแม่กวนอิม หนูหนูก็เคยเจอ
เออปาฏิหาริย์จากพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยเยอะจริงๆนะ
ใช่
โอ้โหมีอยู่มีมี
เยอะไหม
เยอะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งโอ้โหตอนเด็กๆนะ
เออ ครับ
ตอนผมป .หก จะขึ้นม .หนึ่งอะที่จันทร์อะมีเคยไฟไหม้ใหญ่
อืม
อ่าตรงท่าน้ำอ่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
จำได้ไหม
มีข่าวมีข่าว
แล้วจะมีแล้วจะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่
ครับ
ใช่
อ่าริมอยู่อยู่อยู่ที่ท่าน้
อยู่ริมน้ำอืม
อืม
ำตอนนั้นน่ะหลายๆคนน่ะบอกไม่รอดแล้วศาลเจ้า
อืม
ครั้งใหญ่สุดแต่มีคนหลายๆคนเลยเห็นพระโพธิสัตว์อยู่บนบนหลังคา
ใช่ อุ้ยขนลุก
ศาลเจ้า
อืมอืมอืม
โบกไม่ให้ไฟมันเข้า
อืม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 
หุยขนลุก
เนี่ยปาฏิหาริย์ของท่านแล้วเห็นหลายคนเลย
อืม ครับ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเล่าเลยในการที่ว่าท่านมาปกป้องคุ้มครองศาลเจ้า
ครับ อืมฮึ
อ่
อืมอืม
อ่
า
อืม
าที่นี่แหละ
เพราะแถวนั้นมันเป็นไม้หมดเนาะบ้าน
อ่
มี
ไม้หมด
า
ที่ที่ศาลที่ศาลน้ำส้มเหมือนกันศาลอากงอ่ะก็
อือฮึ
ค่ะ
ลักษณะในตอนที่ไฟไหม้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเห็นมีมาปัดไฟเลยนะพระโพธิสัตว์อ่ะ
อือฮึ ครับ
เอออันนี้ก็โอ้ยจริงๆอยากเห็นเป็นบุญตามกันนะจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังได้ง่าย
เนาะ
อือฮึ
แต่สิ่งที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของความมหัศจรรย์นะนี่ขอนอกเรื่องนะ
ใช่ ค่ะ
ตอนที่ไปอุบลน่ะ
อ่า
ครับ
มุกดาหารมุกดาหาร
อืม
แล้วน้องอีฟที่น้องอีฟลำถวายอ่ะ
อ๋อ
อือฮึ
แล้วอยู่ๆเนี่ยม้วนมาเป็นเศียรของพญานาคบนฟ้าที่เป็นก้อนเมฆแล้วผมไป
ก้อนเมฆก้อนเมฆ
search เมฆม้วนเนี่ยเกิดขึ้นยากมาก
อืม
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นให้ผมเห็นกับตาเลย
ครับ
คืออยู่ๆก่อตัวมา
แล้วมันไม่ได้ ใช่แล้วมันไม่ได้เป็นเป็นแค่อันเดียวนะพี่เจมันมาเป็นแบบห้าเสียนเก้าเสียนอะไรสักอย่างอ่ะเยอะมากใช่
เออ ถูกเห็นไหม แล้วพอทำพิธีเสร็จสลายเฉยไปอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเรื่องราวของธรรมชาติกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ที่มันเกิดขึ้นได้ไงวะ
ใช่
อ่า
เออแต่จริงๆผมเห็นถึงสองรอบนะเรื่องเนี้ยแต่ขอพิสูจน์ถ้าเจออีกสักรอบนึงจะรีบตั้งกล้องดูว่าม้วนมายังไงม้วนมันได้ยังไง
ค่ะ
อือฮึ
เออและเพราะอะไร
เออ
เออน่าสนุกเนาะ
น่าสนุกน่าสนุก
อ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็คือถ้าคุณอยากจะประหยัดไฟ
ครับ
ค่ะ
นึกถึงนี่เลยครับ Hello Solar นะคิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง
ครับ
Hello Solar นะผมบอกเลยนะว่าตอนนี้สามารถรูดบัตรได้แล้ว
อ่า
อ่าผ่อนได้ด้วย
ใคร
ผ่อนได้ด้วยอือฮะ
ผ่อนได้ด้วยใครที่อยากจะรูดบัตรก็
ค่ะ
ครับ
สามารถรูดได้
ค่ะ
ครับ
คุณก็ไปผ่อนกับบัตรของคุณก็ได้หรือ
อืม
อือฮึ
อยากจะรูดซื้อเพื่อเก็บคะแนนก็สามารถทำได้นะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับผมรวมทั้งเรื่องของการผ่อนก็สามารถผ่อนกับ Hello Solar ได้
ครับ
ค่ะ
คุณก็ทำเรื่องเหมือนเวลาคุณซื้อมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่
อ่า
อ่าซื้อรถอ่ะคุณก็มีหลักฐานมาว่าคุณมีรายได้ยังไงยังไงเชื่อไหมล่าสุดผ่อนกับผม
า ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อนุมัติวันเดียว
เฮ้ยวันเดียวอนุมัติเลยเหรอ
โอ้โห
วันเดียวอนุมัติเลย
ครับ
รวดเร็วทันใจ
เครดิตเขาดี
เอ
อ
อ่
ื
อ
ม
าแล้วก็ผ่อนแบบยาวๆอย่างสมมุติว่าผ่อนสมมติผ่อนแปดปีตีง่ายๆนะแปดปีผ่อนอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามพัน
ค่ะ
ปกติจ่ายค่าไฟ สี่พัน
อ่า
นี่เหลือพันหนึ่งด้วยนะ
อ่าฮะ
อืม
นึกออกไหม
อ่า
อื
เออเพราะนั้นนี่ถ้าอยากจะอยากจะติดโซลาร์เซลล์นะคิดถึง
ม
Hello Solar นะครับผมอ่ะยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า